สวัสดีครับมาดูกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นของคนที่เกิดวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคมนะครับ 2549 นะครับเกิดปีจอปัจจุบันอายุ 15 ปีเองนะครับ ก็ราศีที่ได้นะครับได้ราศี2นะครับถือว่าเป็นราศีที่ต่ำนะครับราศีนี้ลำบากนะครับลำบากแต่เด็กเลยนะครับผม พื้นดวงโดยทั่วไปก็เป็นคนใจร้อนนะครับใจร้อนมากๆนะครับทำอะไรก็ อย่าเอาใจออกหน้านะครับฟังคนรอบข้างเยอะๆการตัดสินใจไม่ดีนะครับ จะทำให้ เสียเรื่องเสียราวนะครับตรงนี้แล้วก็ การงานอาชีพก็โดดเด่น หรือทำ ทางด้านค้าขายนะครับจะไปทางนี้ซะนะครับเป็นพวกค้าแม่ค้านะครับแล้วก็ ช่วงชีวิตเนี้ยก็ระมัดระวังในเรื่องการคบคนนะครับคนที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยดูดีๆเขาอาจจะมาหักหลังมาเอารัดเอาเปรียบเรานะครับ ระมัดระวังคนพวกนี้ไว้นะครับยังไงเราต้องเจอคนประเภทนี้ในช่วงชีวิตเนี้ยตลอดนะครับ มาดูปีที่ดีที่สุดจะเป็นช่วงอายุ21 ปี ช่วงอายุ 21 เนี่ยถือว่า ดีสุดในชีวิตนะครับ ได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่นะครับ ถูกหวยรวยเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับคือทำอะไรก็ไม่ติดขัดในปีนั้นๆนะครับอายุ 21 นะครับดีสุดนะครับ ส่วนปีที่ไม่ดีนะครับก็ อย่างที่บอกครับ ใครก็แล้วแต่เกิดวันเดือนปีเกิดเนี้ย ราศีที่เขาได้ราศี2ถือว่าเป็นราศีที่ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นพอช่วงที่ดวงเขาตกเนี่ย ก็คือจะตกหนักตกสุดนะครับ ปีที่ดวงไม่ดีจะมีอยู่4ปีด้วยกัน ใน1รอบเนี่ย12ปีเนี่ยจะมีถึง4ครั้งหรือ4ปีที่ไม่ดีนะครับ ปีที่ดวงตกก็จะมีช่วงอายุ15นะครับแล้วก็19นะครับ2ปีนี้15กับ19เนี่ยตกดวงมรณะ ตกดวง เลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสือนะครับซึ่งมันจะได้กับตัวเราเองนะครับ คนที่ตกดวงแบบนี้นะ นอกจากดวงจะตกแล้วทำอะไรก็ติดติดขัดขัดเนี่ย จะมีในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุเลือดตกยางออกเข้ามาด้วยนะครับ ให้ถ้าเข้าวนเดือนปีเกิดเมื่อไหร่เนี่ย ให้ไปทำบุญถวายสังฆทานให้กับตัวเองซะนะครับ แก้เคล็ดหนักจะได้เป็นเบานะครับตรงนี้ ถ้าเราเจ็บจะเจ็บหนักนะให้ระมัดระวังไว้นะครับและมันก็ตรงกับปีนี้ด้วยช่วงอายุ15ปีนะครับปีนี้ดวงตกนะระวังตัวนะ ไปทำบุญนะครับทำบุญถวายสังฆทานให้ตัวเองนะครับ แล้วก็มีอีก2ปีจะเป็นช่วงอายุ22กับอายุ25ปี2ปีนี้ ดวงตกอย่างที่บอกนะครับทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไม่สะดวกไม่ราบรื่นแต่มีสิ่งอื่นที่พ่วงเข้ามาก็คือดวงจะเสียของรักนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของเงินทองอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ดีนะครับ22กับ25นะครับ แก้เคล็ดโดยการถ้าเข้าวันเดือนปีเกิดเมื่อไหร่เนี่ยให้เดินทางไกลเดินทางออกจากจังหวัดที่ตัวเองอยู่นะครับไปเช้า แล้วก็ตอนเย็นกลับมาหรือไปแล้วก็ค้างคืนก็ได้ เพียงแต่ว่าให้เดินทางออกจากจังหวัดที่ตัวเองอยู่นะครับก่อนเดินทางเขาก็ว่าให้ว่ากล่าวว่าลูกจะเดินทางไกลขออย่าให้ลูกต้องเสียของรัก ไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของเงินทองเอ้ยเลยนะครับก็บอกไปตามนี้นะครับพูดในใจหรือพูดลอยๆก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดของตำรานี้นะครับ4ปี4ครั้ง4ปีที่ดวงตก ตกคนละแบบนะครับ15 19ตกในที่นี้ก็ตกที่จะได้กับตัวเอง เลือดตกจางออกเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อนะครับเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ก็ไปแก้เคล็ดซะ15 19นะส่วน22กับ25ตกดวงเสียของรัก ไม่ว่าคนสิ่งของเงินทองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมาในรูปแบบนี้ก็ไปแก้เคล็ดซะนะครับก็ลองดูลองสังเกตดูตัวเองนะครับเพราะว่า4ปีเนี่ย ช่วงอายุ4ปีเนี่ย เราจะดวงตก ปีนี้นะครับปีนี้ช่วงอายุ15ปีนะครับ อยู่ในช่วงดวงตกนะทำอะไรก็ระมัดระวังไว้นะครับยังเด็กยังวัยรุ่นด้วยนะครับ อายุ15นะดวงตกระวังอุบัติเหตุ นะครับเพราะว่าเรา ราศีเราต่ำด้วยแล้วก็ถ้าดวงตกก็อย่างที่บอกว่ามันตกสุดเลยจะตกลำบากกว่าชาวบ้านเขา ถ้าเจ็บขึ้นมาก็จะเจ็บหนักนะครับ ระมัดระวังไว้เลยนะครับตรงนี้เราก็แจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาในกราฟแบบนี้นะ15 16 17 18ก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับปีนี้ก็ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก่อนนะครับ แล้วก็มา19ก็ตกอีกรอบหนึ่งนะครับตกในที่นี้ก็จะเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี่แหละระมัดระวังอย่างเดียวเลยนะครับ กลัวอย่างเดียวเลยนะเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับคนเกิดวันศุกร์ที่4นะครับสิงหาคม2549ปีจอนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอายุ15ปีนะครับราศีที่ได้ราศี2นะครับก็ราศีที่เป็นราศีที่ต่ำนะครับก็ลำบากหน่อยนะครับลำบากแต่เด็กเลยนะครับ พื้นดวงโดยทั่วไปก็เป็นคนใจร้อนมากๆเลยนะครับทำอะไรก็ฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับ ให้ระวังคนรอบข้างหรือคนที่คบด้วยนะครับไม่ว่าเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยระวังเขาจะหักหลังเขาเอารัดเอาเปรียบนะครับ การงานก็โดดเด่นในเรื่องของงานค้าขายนะครับปีที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงอายุ21ปีนะครับถือว่าดีสุดเลยนะครับประสบความสำเร็จมีเงินมีทอง ได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่นะครับส่วนปีที่ไม่ดีก็มีอยู่4ปีเลยด้วยกันนะครับ ก็มีช่วงอายุ15ปีกับ19ปีเนี่ย ก็ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่อ ก็ไปทำบุญนะครับแก้เคล็ดซะแล้วก็ช่วงอายุ22กับ25เนี่ย ก็จะตกอีกตกในลักษณะดวงเสียของรักนะครับไม่ว่าคนสิ่งของเงินทองนะครับก็ระมัดระวังแล้วก็คอยสังเกตดูตัวเองดีๆนะครับ ปีนี้ไม่ดีนะครับระมัดระวังไว้นะครับ15ปีนะ